เซตด่านด้วย เฮ้ย เชี่ย ทุกคนครับ ทุกคนครับ ทุกคน ผมโดนเซตด่านว่ะ เชี่ย ผมโดนเซตด่าน ผมโดนเซตหยอดซูต่อซีพอสองพอใส่ไข่อ่ะสวัสดีครับ เขาเซตด่านไปด่านและคูณด้วยอ่ะ อีกูเกลียดด่านนี้ กูจำทางไม่ได้ สวัสดีนะครับ เกมหลักเกมของช่องนี้ก็จะมี Dead by นะครับ แล้วก็ Genshin เนาะ ถ้าเกิดว่าอยากดูตอนที่แบบผมแบบเหมือนกับเป็นพ่อพระหน่อยก็ตอนตอน Genshin นะครับ แต่ถ้าเกิดตอนที่ stream Dead by อาจจะเหมือนอยู่ใน อเวจีสักโอ้ยเล็กน้อยนะครับ เฮ้ย ดูดิ แม่งเขาเปลี่ยนเป็นไฟฉายสองคนแล้วก็เปลี่ยนเซตด่านอะโอ้โห แสดงว่าเขามาด้วยกันเปล่าวะ ไม่เป็นไรนะ quest เราคืออะไรวะ อ๋อ ชักกระตุกให้เขาโดนแค่นั้นเอง เราแค่เข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อย แล้วผมเจ็บคอแล้วผมหูอื้อด้วยไงชิบหายแล้ว โดนเซตอย่างนี้ ปีกาจูหน่อยเอออ่า ก็ปีกาจูกันหน่อย เออ มีคนกระโดดลงเอออ่า เซตด่านเหรอ โอ้เพื่อ เปลืองไหมอะหล่อน กรอนทั้งคู่ เขาอุ้มนกมาเหรอ อ่าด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 าอ๋อ มีเครื่องนั้นเหรอ เนี่ยขาสั้น ขาไปไหนวะ อ่าอ๋อโอเค ตรงนี้มีเสานี่หว่า เฮ้ย โอเค เอามีเนียสองเนียเหรอ โอเค เอ้าผมผมพลาดไปว่ะมีอ่ะ น่าจะอุ้มเนาะเมื่อกี้ ผมไม่น่าเลย อ่า เจ็ดด่าน อืม ตอนนี้พวกเขายังไม่รู้นะครับว่าผมมีไอ้นั่นอะ ว่าผมมีกันตาบอด ที่จริงผมอยากจะไปกระทืบเครื่อง ตอนเย็นน่าจะข้าวปูอะไรสักอย่างมั้ง คือเหมือนคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะมีซื้อเข้ามาครับ พี่เลยไม่แน่ใจเท่าไหร่ อุ้มเลย โอเค ช่วยแล้วแหละ เพิ่งเล่นอ่ะเครื่องไหนวะ อ๋อ โอเค เพิ่งเล่นได้สามสัปดาห์ เกมนี้เหรอครับ Dead by เหรอครับ หรือเกมเกนชินครับ ไม่เป็นไรนะ เกม อ่ะหรืออยู่ข้างบน อ่า มีคนเอาอุ้มนกมาเหรอ โอ้ทำเป็นยืนบัง ก็ได้ดิ อืมสองไฟ อันนี้รู้ อันนี้ อันนี้รู้ความจริงแล้วนะครับ ว่าแบบชิบหายแล้วมันเอาไลท์บอลมา เออ เห็น คนอย่างผมอะเห็นไฟฉายแค่อันนึงอะผมก็เปลี่ยนแล้ว อันนี้คือมีสองคน ทำไมจะไม่เปลี่ยนวะ เออ ผมบอกเลยคนอย่างผมอะกูเจอไฟฉายอันนึงกูก็ป๊อตแล้ว ผมก็ป๊อตแล้วนะ เจออันนึงอะ อันนี้มีสองคน ทำไมจะไม่เปลี่ยนล่ะครับ ผมว่าเครื่องเครื่องนั้น เอ้า สุดท้ายไม่มีใครปั่นเลยเหรอ เอ้า อะไรอ่ะ ไม่ไม่ปั่นนะเนาะ อ๋อมีเครื่องข้างนอก อ๋อเราวิ่งตามเราวิ่งตาม เรียบร้อยช่วยไม่ได้ อ่า เอาไฟฉายมาผมก็มีวิธีแก้ตัวนี้เหมือนกัน อืมก็ไม่ต้องช่วยช็อตไปเรื่อยๆมาหาดูที่ปกติเล่น Huntress โอ้โห ผมว่านะ Huntress อะคนที่เล่นได้เป็นจริงๆอะเก่งนะ คือพี่แกเดิน สี่จุดสี่ อะแต่ถ้าเกิดคนที่ขวานแม่นๆนะ ผมว่ามันมันมันหักล้างได้อะใช่ครับซึ่งผมอะ มีหมดแม็กคือปลาหมดแม็กเพิ่งโดนแค่แค่ดอกเดียวอะเออแย่มากครับแย่ อ่า แล้วยังไงล่ะจ๊ะมีอุ้มนก แต่ว่าไอ้นั่นไม่ได้ อืมยังไงไหนใครอยากจะส่องอีกเปล่า ใครอยากจะส่องอีกไหม มีคนปั่นเครื่องนั้น เครื่องนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ พี่ว่าเครื่องนี้ครับ เมื่อกี้มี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 ไอ้นั่นเด้งอยู่ เครื่องนี้ได้มากหน่อยเนี่ยเครื่องนี้คุ้มอยู่ ใช่ โอเค ที่จริงถ้าเกิดเมื่อกี้เป็นจีอุนด่านนี้น่าจะครบร้อยแปดสิบวิหรือเปล่า อืม ฟาดไปก่อนทีนึง อ่า อ้าวไม้ปลอม ยังไงดี มันเร็วแปลกๆเปล่าวะ อ่า แล้วยังไงดี อ่า และยังไงล่ะจ๊ะ ตรงนี้ จานเจเคยบอกไว้ว่าเปไม้เท่ากับจบตรงนี้ แล้วเราเป็นด็อกเตอร์ อ่า เปเท่ากับหนูว่าแล้ว แต่เราก็ทำลายมันทิ้งครับ ไม่มีคือดีกว่า ไม่มีคือดีกว่า ผมไม่เล่นสายเลงอะสิ พอเล่นเฮเทอร์อ่าอ๋อ เอาจริงๆครับเกม Dead by อ่ะมันเป็นเกมที่เราอาจจะต้อง เอ้าไอ้เนี่ยอันนี้คือของเราก็หลงเองนะครับ <laughs> คือเกม Dead by มันเป็นเกมที่เราจะต้องใช้ความเคยชินของเราด้วยส่วนหนึ่ง อืม เออ เอาเดเอาเดเอาเด เอาเดเอาเดไม่มีไม้ เอาเดเอาเดตกเฟสไปนะ เซตด่านมาไง ปกติผมไม่อยากทำอย่างนี้นะ แต่นี่คือเซตด่านมาแต่เอาไฟฉายมาด้วย ก็ ก็ตามนั้นครับ อืม ก็ตามนั้น เราช็อตขู่ไว้ก่อนเนาะ อืม ไอ้พวกเซตด่านอะบางทีมันต้องโดนอย่างนี้ครับ อ่า โอเค อันนี้ก็อยากจะช่วยเพื่อนซะเหลือเกิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่า อืม ผมขอยังไม่โมลีแล้วกันเนาะ แขวนเพื่อที่เราจะได้ใช้ป๊อปครับ เออ ได้หรือโมเดลกับเสียงน่ารักมากครับ ขอบคุณมากครับ โดนผู้ชายชมมันแปลกๆไหมไม่ครับ ไม่ไม่ มีคนชมดีกว่า มีคนไม่ชมครับ อันอันนี้สำหรับสำหรับพี่นะ พี่รู้สึกว่า เออสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่ามันดีอะมีมีคนชมก็ดีกว่า มีคนรู้สึกแบบว่า เออ ไม่ไม่ชม ขอบคุณมากครับ ที่ชอบโมเดลนะ อืมขอบคุณมากครับ อันนี้อ่ะอยู่ตรงไหนว่าไอคนเนี้ยมีอุ้มนก แน่ๆอืม ต้องมีคนหนึ่งมีอุ้มนก เป็น femboy lover อ่าครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวนะอ่ามีคนเนียน อืม เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ้าว แล้วเราเห็นออร่าแล้วไงครับ อืม อ๋อทำตัวเนียนๆอ้าวไม้หมดไม้ปลอมเด้อสู อ้าวอันนี้ไม้จริงเหรออ่าแล้วยังไงต่อ อืม ยังไงครับ อยากจะเล่นซะเหลือเกินไฟจงไฟฉาย เอายังไง ก็ฟาดเลยไงครับ ไม่เคยแคร์ เพราะว่าการที่เครื่องนึงจะเสร็จแล้วโดนแขวนปุ๊บ แล้วเราได้กระทืบต่อ มันฟินกว่าเยอะไงครับอืมโดนลดไปอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ตึงๆแค่นั้นเองครับอืม ยังไงคือเราฆ่าได้สามคน ถ้าเป็นการแข่งก็ถือว่าเราชนะนะครับ อ่าเรียบร้อย แล้วโมลิเลยครับ จบ เก็บสี่ อืม คือผมจะไม่ใจดีกับคนที่เซตด่านมานะครับผมบอกไว้ก่อน สไตล์ผมคือใครเซตด่านมาผมไม่ใจดีนะ แล้วอยู่ๆมาเปลี่ยนเป็นไฟฉายอย่างนี้ด้วยแสดงว่าเขาจ้องที่จะแบบ คือเขากะว่าเขาเซตด่านเขาอยู่ๆเขาเปลี่ยนมาเป็นไฟฉายสองคนตอนเหลือเจ็ดวิมันหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเขาต้องการที่เหมือนกับจะมาแกล้งผีดังนั้นคือเราจะไม่ปราณีเขาเลยนะครับ กระตุกนิดหน่อย ฮะเดี๋ยวนะหมายถึง stream ผมกระตุกเหรอ stream ผมกระตุกเหรอ กระตุกเหรอ หรือว่าผมเปิดมานานเกินหรอแบบนะ อ๋อ โอเค ผมก็นึกว่าแบบอ่ะ stream เรากระตุกหรือเปล่าอ่าไอ้นี่ครับ คนนี้ เซตด่านพร้อมกับดูดิครับเขากล่าวว่าเราเอาเราบอดเลยนะดูดิ <laughs> add-on แดง เออโอ้โหไฟฉายม่วง add-on แดงคือแบบ ถ้าเกิดผมไม่ได้เอาอันนี้มา ผมผมต้องบอดไปแล้วกี่รอบแบบทุกคน อืม คนนี้มีบิดเบือนมีอุ้มนกอ่าโอเค ปกติผมก็เล่นเซอร์ผมก็ใส่มานะครับบิดเบือนอุ้มนกอะผมรู้สึกว่ามัน safe ดี เออมันมันมันค่อนข้างจะปลอดภัยดี เอออ๋อก็ว่าอยู่หายากๆเขามีเบาสบายครับคนนี้เมื่อกี้ เนี่ยขาสั้น เขามี perk นี้ด้วยครับของอลันเวคครับนักรบแห่งแสง คือนอกจากส่องเราบอดอย่างนี้แล้วนะตัวเราจะติดสถานะเชื่องช้าไปอีกยี่สิบ วี เอ็ม เอ้ยไม่ใช่เลยอีกหกวินาที ดังนั้นนะครับ perk Lightborn ช่วยชีวิตผมมากกำเนิดแต่แสง โอ้โหไม่งั้นคือแตก ไม่อย่างนั้นคือแตกแน่นอนผมอะโดนเขารับน้องแล้ว